กันเลยค่ะ
ไม่ไม่รู้
โอเคไหมคะทุกคน
พร้อมกันหรือยัง พร้อมแดดแม่ไปเลย
แล้วก็ทำให้ไม่เสร็จเลยอ่ะ
มีใครนะคะคนด
โอเคีนะคะห้าสี่สามสองอ่ะนมหนึ่งสามสิบดีกรีค่ะเป็นยังไงคะ
เสร็จหมดแล้ว
ค่ะ
นมตัวนี้
ค่ะ ก็เป็นนมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะ
อืม
ก็เป็นอันดับหนึ่งในประเทศไทยค่ะ
ในฐานะพรีเซนเตอร์เป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีใจค่ะ เพราะว่า จริงๆ อย่างที่พูดบนเวทีเมื่อกี้นี้นะคะ ก็คือว่า รู้จักตั้งแต่ตอนที่เริ่มที่จะมาเริ่มที่จะมาแบบสนใจเรื่องสุขภาพอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนั้นก็ เริ่ม สนใจเรื่องทานคลีนบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็ก็ก็เห็นอยู่ในท้องตลาดมานานมาก แล้วก็จนกระทั่งช่วงนี้เนี่ยช่วงที่ กลับมาดูแลตัวเองจริงจังละก็ มาโฟกัสมากขึ้น แล้วก็มันก็เป็นช่วงจังหวะเวลาพอดีเลยที่เรากำลังแบบเหมือนอยากปรับไลฟ์สไตล์เราให้มันเป็นไปในทางแบบว่า healthy อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าวัตถุดิบใดเอ่ยก็คือนำเข้าแบบล้วน
ใช่ค่ะ ก็คือว่าเอ่อคือเขาคั้นจากเมล็ดเต็มๆไม่ได้มาจากหัวเชื้อค่ะ
ๆอืม
คือ จากเมล็ดแล้วก็มาเป็น
ลงกล่องเลย
มาเป็นนมเลยใช่
นี่ไงเออ
มันมีสองสูตร
จริงๆมีหลายสูตรค่ะ แต่ว่าวันนี้ที่ชมมาเปิดตัวก็คือจะมี อัลมอนด์สูตรไม่ผสมน้ำตาล แล้วก็แมคคาเดเมียค่ะ
วันนี้พี่ชมโชว์การเป็นแบบ
ทำเมนู
เมนูพิเศษด้วย
ใช่ ค่ะ หมูเลยว่าปั่นทุกวันอยู่บ้าน
เออแต่ว่าปกติเราจะปั่นแบบสุขภาพสุขภาพไปเลยอะไรอย่างนี้อยู่แล้ว
ก็จริงๆก็ช่วงช่วงนี้ค่ะ คือตั้งแต่ปลายปีที่แล้วตั้งแต่กลับมาจาก แอล เอ ก็คือปั่นแหลกเลยค่ะ เพราะว่าก็
อืม
อย่างที่บอกคือมันก็ทดแทนมื้ออาหารได้ด้วยเนี่ยแล้วก็ได้ อยากจะได้สารอาหารอะไร อยากจะได้คุณประโยชน์จากอะไรก็ใส่มันลงไปในนั้น แล้วก็แล้วก็ปั่นเนี่ยค่ะ
อืม
ร่วมเหมาะกับไลฟ์สไตล์แบบคนรักสุขภาพเลย
อืม
ก็ก็เหมาะค่ะ จริงๆก็มัน เอ่อจริงๆไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นคนที่แพ้นมวัวเท่านั้นนะคะ แต่ว่าชมว่าเราควรจะ ทานอะไรให้มันให้มันหลากหลายอ่ะอืมคือโปรตีนที่เราได้เนี่ยมันก็ควรจะมาทั้งจาก เนื้อสัตว์มาจากสัตว์แล้วก็มาจากพืชอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตรงนี้มันก็เป็นอะไรที่ที่ตอบโจทย์ใช่มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ
อีกหนึ่งทางเลือก
ครบถ้วนให้คุณแม่ฝาก
ฝากแล้วกันค่ะใครที่สนใจอยาก
ฝาก
healthy แบบเราบ้าง
สนใจจ้า
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะก็นมหนึ่งสามเจ็ดนะคะก็เป็นนมทางเลือกอันดับหนึ่งนะคะแล้วก็ สำหรับคนที่รักสุขภาพอยากจะควบคุมน้ำหนักนะคะหรือว่า หรือว่าเป็นใครก็ตามเหมาะกับทุกคนทุกเพศทุกวัยค่ะฝากด้วยค่ะ
อืม
อ่ะให้เป็นนั้นนิดนึงนะคะ
พี่ชมเดินหน้านิดนึงค่ะ
จ้ะ
คุณแม่ค่ะตรุษจีนหลายๆคนว้าวซ่าเหลือเกินกับซองเซิงที่ได้มาค่ะ
อ่ะถามถึงตรุษจีนค่ะ อ่ะตั้งตั้งแต่ซองตั้งแต่ซองแล้วมีการทำเป็นรูปเด็กๆเต็มไปหมด
อ๋อค่ะ <laughs> ซองเปล่าค่ะ
อ่าไปซองเปล่า
แจกซองเปล่าค่ะ
เออพอคนคนได้เขากรี๊ดกันไหมคะคุณแม่
ก็แบบเป็นเราเราได้ซองแดงเราก็ดีใจค่ะเป็นก็ ซองอะไรก็ได้ค่ะ
อ่าก็ตามธรรมเนียมไม่ได้แบบหวือหวาอะไรมาก
ค่ะใช่ค่ะ
อืม
อ่าพนักงานทุกคนได้นั้นเราแล้วครับ
เออ
เออ
เรายังไม่ได้เลยนะ
เออ
อันนี้คือตัวออกสื่อ
ป่ะป่ะ
แล้วยัง
พ่อพ่อต้องให้แม่เท่าไหร่คะป๊าป๊าต้องให้แม่เท่าไหร่คะแม่โดยปกติ
มาหรอกที่ทุกวันนี้ให้ก็มากแล้วค่ะมากพอแล้วค่ะแต่ว่าจะให้อีกก็ได้ค่ะ
เออ เออ
เออแต่ทุกปีทุกปีเขามีให้ตลอดนะ
ก็ไม่นะก็ปกติตรุษจีนเออตรุษจีนเราก็จะข้ามๆกันไปเลยค่ะ
เออ
ค่ะ
แต่แต่แต่ปีนี้ควบกันเลยกับวาเลนไทน์ด้วยอาจจะต้องพิเศษใน
ค่ะ
เออ
วันพุธนี้ไหมคะ
สองเด้งไหมคะ
เราต้องรอดูเนาะ
อ่า
แต่ว่าเราคาดหวัง
เอาจริงๆอะปูนเนี้ยไม่ได้คาดหวังอะไรมากค่ะเพราะว่าเออ
เออ
ก็ต้องบอกว่ากับชีวิตทุกๆวันมันก็ มันก็ดีมากๆแล้วอืมค่ะ
อืมจริงๆอย่างอย่างทุกๆปีมันก็จะมี moment แบบน่ารักน่ารักปีก่อนก็มีแบบอะไรนะที่เอาดอกไม้ไปให้ ที่ตอนออกกำลังกายใช่ไหมคุณแม่เออ
อ๋อค่ะเอ้ยอันนั้นวันเกิดวะ
อันนั้นวันเกิดใช่เขาก็จะทุกเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย
แบบหลายๆเซอร์ไพรส์
ค่ะ
อืมปีนี้คุณแม่คาดหวังอะไรไหมคะสวนดอกไม้ในบ้าน
อ๋อไม่ไม่ไม่เปลืองเปลืองค่ะ
เออ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นค่ะก็
อืม
มีให้ก็ดีใจถ่ายรูปลงไอจีเออแค่นั้น
เออ
แต่เหมือนแม่ request ไปแล้วเหมือนกันนะคะ ที่บอกว่าของมันชิ้นใหญ่
อ๋อจริงๆเขาอยากรู้อยู่แล้วว่าชมอยากได้อะไร
อ่า
แต่ว่ามันก็ คือมันไม่ใช่เรื่องของราคาไม่ใช่เรื่องของอะไรแต่ว่ามันเป็น มันเป็นเรื่องทางเทคนิคอะที่ทำให้มันแบบมันยากอะเออ
อืม
เหมือนพี่ยูก็รู้ไปแล้ว
ยูก็รู้ยูก็รู้ค่ะ
แล้วเข้าใจไหมคะ
หลบหลบนะคะ
เขาไม่ค่อยรู้หรอกว่ามันคืออะไรเขาไม่เก็ตหรอกเออก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยแหละเออเขาก็แกรู้แหละว่าชมอยากได้อะไรเออ
พ่อตอบรับไหมคะ ตอบรับไหมคะ
ก็รับทราบเออรับทราบเขาก็อยากได้
อืม
เออถ้าได้มาก็ได้ใช้ด้วยกัน
เคลียร์พื้นที่เลยไหมคะวัน
เคลียร์พื้นที่
เคลียร์รอหรือยังคะ
โอ้ยเคลียร์นะง่ายแป๊บเดียว
เออ
ก็คือรอสิบสี่เลยว่าของมาถึงบ้านไหมอย่างนี้นะคะผู้ชม
ชมว่ายากเอาจริงๆนะชมว่ายากใช่
ยาก อ่า
ค่ะ
มันมันยากที่อะไรคะแม่คะ
เออ มันยากที่ทั้งขนาดทั้งการที่บ้านเราอยู่สูงแล้วก็พื้นที่ที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ maintenance อะไรอย่างเงี้ยอีก
อืม
อืม
อุปกรณ์ออกกำลังกายเหรอคะ
อ่ะอ่ะ
เป็นแนวทาง
อะไรแบบแบบนั้นเหรอ
เออเดี๋ยวถ้าวันไหนได้เดี๋ยวก็รู้เอง
เออ เออ
ก็คุณแม่บอกไม่คาดหวังแต่ชาวเน็ตคาดหวังค่ะอย่ามาว้าวซ่ากับแม่เขาเตรียม
ได้
อ๋อ
กรี๊ดทุกเทศกาล
ค่ะแม่ก็อยากได้ค่ะแม่ก็อยากได้ค่ะ
เออ
ก็ต้องรอลุ้นเนาะ
ใช่
อาหารความน่ารักของน้องเกลที่แบบ
น้องเกลค่ะ
เป่า birthday ในการคู่
อ๋อค่ะใช่
เป่า birthday บรรพบุรุษ
เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ใช่ค่ะ Happy Birthday ค่ะค่ะ
เออ
อ่า
นี่เขาเห็นเทียนแล้วเขาก็จะเตรียม birthday ตลอดเลยค่ะคุณผู้ชม
ใช่ก็อาจจะเป็นแบบเหมือนช่วงนี้เริ่มไปงานวันเกิดเยอะเนี่ยแล้วก็เห็นเทียนก็
เป่า
จะเป่าอ่าเออก็อาจจะยังไม่เข้าใจว่า เอ่อวันเกิดเนี่ยมันต้องมีเจ้าของวันเกิดด้วยนะอะไรเงี้ยคือเห็นเทียนก็คือจะเป่าไม่ไม่ได้เข้าใจว่ามันไม่ใช่วันเกิดตัวเอง
อ่า
เออยังยังไม่เข้าใจค่ะแต่เห็นเทียนก็ birthday หมด
อืมแต่
Birthday รวมถึง
เออ
ตอนนี้หลายๆคนรอบ
ไหว้เจ้าด้วย
รวมถึงไหว้เจ้าด้วย
เออคนรอบข้างตอนนี้โดนตกไปหมดเลยพี่พี่
เออแต่น่ารัก
ค่ะ
ชมรู้สึกไงบ้างคะกับลูกสาวคนนี้เป็นดาวไปแล้วตอนนี้
รู้ยังไงคะอาริยา
เออแอบิเกล
ค่ะก็ แล้วเหมือนเขาแบบเขาชอบตกด้วยนะดูดูทรงอ่ะเหมือนแบบเหมือนตั้งใจตกอ่ะอืมเหมือน
อืม
ยังไงคะแม่
เหมือนแบบรู้เหมือนเหมือนนางรู้อ่ะเหมือนนางรู้อ่ะว่านางต้องทำยังไง
ต้องเข้าหายังไงอย่าง
เหมือนนางจะ
เออเหมือนนางรู้ว่านางต้องทำยังไงให้แบบ
เงี้ยเหรอคะ
คนเอ็นดู
ให้คนมาอุ้มนางหรือว่าแบบเนี้ยอืม
เรียกว่าเป็นสายแบบว่าสายอ้อนใครเห็นก็ติดอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ใช่ใช่คือเหมือนจะไม่อ้อน
ค่ะ
แต่ว่า จริงๆ อ้อนแบบเนียน
อ่า
เหมือนเป็นแบบคนที่เข้ากับคนง่ายอะไรอย่างเงี้ย
ๆถ้าอยากจะเข้า
อ่า
อ่าให้
มีมีล็อกเป้าหมาย
มีใช่ใช่
แต่เขาบอกว่านางมีเสน่ห์อะไรเงี้ยใครเห็นก็เอ็นดูอะไรเงี้ยแม่
ค่ะ ค่ะ
อ่า
ก็ตกแหละค่ะก็คือนางตกใช่
ตกแล้ว
เหมือนอย่างแบบเคสน้องย่าวันนั้นไหมคะ
รถ
น้องยาพี่ยา
ประมาณนั้นประมาณนั้น
เออแบบว่าเขาแบบเล่นด้วยกันน่ารักมากชมเห็นบรรยากาศวันนั้นเป็นไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ เราเห็นแล้วก็ นึกในใจว่าเออมันก็รู้นะว่ามันต้องตกใคร
เก่งนะเก่ง
เออ
เข้าใจป่ะ
เออ
เออเขาก็รู้นะว่าอืมใครแบบอะไรอย่างเงี้ยเออ
นางล็อกเป้าแม่นเลย
ใช่ใช่ใช่เออ
แล้วมีเป้ามีผู้กำมีเป้าหมาย
เออ เออ
ใช่คือเออเขารู้อ่ะเด็กเขารู้อ่ะว่าใครเป็นใครใช่
พี่ยากครั้งแรกเลยไหมคะ
ใช่เจอครั้งแรกค่ะ
เออ
เหมือนสองชั่วโมงก็คืออยู่กับพี่ย่าไปเลย
ใช่คือแม่ก็ถ่ายรายการแล้วก็ เขาก็หายกันไป
หายกัน
ใช
เออ
โดยที่เราก็ไม่ต้องแบบว่าใดๆเลย
่ ใช่
หรือว่ามีพี่เลี้ยงเพิ่ม
ปล่อยได้เลย
ใช่
เห็นเห็นคลิปออกมาแล้วเป็นไงบ้างคะพี่ชมเห็นคลิป
ก็คือชมเห็นอะชมนึกภาพออกเลย
เออว่าจะเป็นตกยังไง
ก็เวลาเขาเวลาใช่เวลาเขาเจอ
อ่า
เป้าหมายของเขาอะไรเงี้ยเขาเจอเขาเจอเหยื่อของเขาอะไรเงี้ยเขาจะเขาจะทำยังไงอะไร
คุ้มชน
อ่
เงี้ยอืม
ยา
า
ค่ะ
ยาย่ามาบอกอะไรเราไหมคะพี่พี่ชม
เขาก็จำชื่อได้เขาก็จะเวลาให้เขาดูในโทรศัพท์ก็บอกพี่ย่าอะไรเงี้ย
เออ
พี่ย่าเนี่ยเขาเป็น
พี่ยาก็ปลื้มมากว่าแบบเรียกชื่อออกสื่อแบบ
ใช่ ใช่เขาเป็นคนจำคนจำชื่อคนได้ จำเนื้อเพลงก็ได้แล้วงงมากตอนนี้ร้องเพลงได้แล้วพูดยังไม่ชัดเลยแต่ร้องเพลงแล้ว
ตอนนี้ตอนนี้เพลงอะไรคะตอน
ร้องร้องเพลงร้องเพลงอะไร
เพลงอะไรคะ
ตอนนี้เพลงอะไรคะ
เออ ตายละเขินจังเลยดูรู้รสนิยมเกลเลย
เพลงอะไร
<laughs> ตอนนี้เขามีเพลง เดี๋ยวชาวเน็ตต้องไป search ดู
แน่นอน
ชื่อเพลงงูเขียวกินตับตุ๊กแก
มันมันเป็นยังไงคะแม่คะมันร้องไง
หนึ่ง
มันร้องยังไงคะเดี๋ยวลองลองโชว์สิคะลองโชว์สิคะ
เออไหนแม่ลอง example ให้ดูหน่อยค่ะ
ไม่เอาเธอไป search เอง งูเขียวกินตับตุ๊กแกแล้วก็มีเพลงอะไรอ่ะชื่อเพลงไปโรงเรียนทุกวัน
อ๋อ
อ่าแล้วก็ อะไรอ่ะ จะมีอีกเพลงหนึ่ง เป็นส่วนว่าจะเป็นเพลงที่แบบเหมือนเพลงเป็นนักร้องลูกทุ่งเด็กๆอะไรเงี้ยแล้วก็
เด็ก
เอ็ม วี เขาก็จะทำแบบน่ารักน่ารักเป็นเด็กๆเล่นกันเองอย่างเงี้ย
คือเป็นสายโจ๊กเลยเหรอ
ใช่เขาชอบแบบโจโจ้ใช
แต่ว่าต้นต้นทางมาได้ยังไงคะต้นทางในการเปิด
่
เออ
คลิป
มันมันมัน
แม่
ใครเป็นคน
เปิด
ฟังเหรอคะ
เปิด
แม่
ชมก็ไม่รู้ว่าอัลกอริทึมมันจัดให้เขาได้ยังไงหนูเออเขาคงไปคงไปเรื่อยๆอาจจะพี่ด้วย
จริงๆ เป็นเป็นพ่อแม่เปิดหรือยังไงฮะหรือใครเปิด อ่า
แต่ว่าก็จะสังเกตว่าถ้าเขาเจอพวกเนี้ยเขาจะเขาจะหยุดแล้วเขาก็ร้องได้เขาจำเนื้อได้คือชมงงมากว่าจำเนื้อได้ยังไง
มันมันเป็นเพลงแบบโจ๊ะโจ๊ะเหรอคะแม่งูเขียวกินตับตุ๊กแก
ก็เพลงแบบ มันก็เป็นเพลงแบบของเด็กอ่ะแล้วเนื้อเพลงมันก็จะแบบ catchy แบบเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีอะไรอีกนะ เพลงอะไรน้องผมเก่งร้องเพลงก็ได้อะไรก็ไม่รู้อ่ะเราฟังแบบทั้งวันอ่ะวนไป
เออ
เออ
อ่า
ใส่ entertain เนาะแม่เนาะ
เออ
ใช่แล้วก็ชอบเต้นชอบโคฟท่าจำท่าได้
เออ เออ
ได้เชื้อได้เชื้อใครมาคะได้เชื้อใครมา
งงมากไม่ใช่แม่แน่ๆ
เออ
ใครเดียว
เออตอนตอนนี้เห็นบอกว่าน้องเกลถ่ายโฆษณาไปแล้วคุณแม่
เอ
พรีเซนเตอร์ลุมแล้วเหรอฮะ
อ ก็มีนิดหน่อยค่ะยังยังได้อีกค่ะ
เออคุณแม่สองสองขวบก็คือเอาเลยพรีเซนเตอร์ที่อายุ
ติดต่อได้เลย
ได้เลย
น้อยที่สุดแล้วไหมคะตอนนี้
ไม่หรอกจริงๆพี่ๆเขาก็ห้าเดือนตอนพี่ๆ
อ่าอ่า
อ่า
อันนี้ก็คือรอรอแล้ว
ใช่ค่ะรอ
อ่า เขาเขาเป็นไงบ้างคะว่าตอนตอนถ่ายอะไรใดๆ
เขาก็เข้าใจนะว่าเขาแบบมาทำชมก็งงว่าจริงๆอะไม่ตอนที่มาทำงานก็ไม่ได้บรีฟ
อืม อืม
ไม่ได้สอนเพราะว่า อยากให้เขาไม่ได้รู้สึกว่ามาทำงาน
อืม
อ่าอยากให้เอออยากให้เหมือนมาเล่นแล้วก็
มาเล่น ไปจอย
เออช่างภาพหรือว่าผู้กำกับอะไรเงี้ยก็ catch เอา moment ที่เป็นธรรมชาติของเขาให้เขาแบบไม่ต้องรู้สึกว่าเหมือนเขาถูกบังคับให้แสดงอะไรอะไรเงี้ย
อืม
แต่ว่าเขาก็รู้เองอะ
อืม
ว่าเหมือนถ้าเขาอยู่หน้าเซตเนี่ยถ้ามี backdrop อย่างเงี้ยหรือมีฉาก
อ่า
แล้วมีกล้องเยอะๆเขาจะ
ต้องมองกล้อง
อยู่เฉยๆแล้วเขาจะ
อ่ะ
ยิ้มธุรกิจ
เออ
พอยิ้ม
เขาจะยิ้ม
พอยิ้มได้เลยไหมคะ
เขาจะยิ้มธุรกิจแต่ถ้าบอกเขาว่าไหนยิ้มธุรกิจให้แม่ดูหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่ยิ้ม
อ๋
อ๋
แต่
อ
อ
ถ้ามายืนอย่างเงี้ย
เขาจะยิ้ม
เขาจะยิ้มเขา
ก็รู้งานเลย
ต้องต้องไม่ได้มีการบังคับ
จะรู้ใช่
ออกมาจาก inner เลย
คือเหมือนเออเขาต้องแบบ
เออ
คนรู้ว่าต้อง
ต้องมีไฟสองหน้า
เรียกว่ารู้เรียกว่ารู้งานเลย
มีสปอต
เออ
รู้
รู้งาน
ไลท์
ใช
งาน
เออแต่ว่าแววดารามา
่
มาแล้ว
แล้วตัวแม่มาละ
ดีว่า
อ๋อ
ไม่เอาอะไรนะ
เลย
ดีว่าสาว
เราให้ตำแหน่งเลยดีว่า
ดีว่าใช
ดีว่าคือต้องร้องเพลงด้วยนะแม่นะ
่ แล้วก็เม้งลืม
งูเขียวกินตับ
เกี่ยวกินตับตุ๊กแก
เออ
ใช่
ถ้าถือว่าเขาแบบมาออกกองกับแม่หรือทำงานกับคุณแม่เยอะไหมคะแบบว่า
ก็เราก็เอาไปด้วยทุกที่อะค่ะแล้วก็ เออจริงๆอย่างตอนพี่ๆเนี่ยสองขวบเนี่ยก็จะเข้าเนอร์เซอรี่ละแต่ว่ากับคนนี้ก็หนึ่งก็ขี้เกียจ รับส่งหลายที่ด้วย
เอาไว้
ก็เลยคิดว่าจะเอาไว้กับเราอีกปีหนึ่งก็จะ
ข้อเท้าแบบ
ก็อาจจะเข้าช้ากว่าแต่ก็คือก็เข้าตามเกณฑ์แหละค่ะเพียงแต่ว่าไม่ได้ไปเนอร์เซอรี่ก็ก็จะกระเตงไปด้วยอย่างเงี้ยแหละอืมก็คงซึมซับแหละก็คงเห็นคงพอเข้าใจว่า
เออ
เออมันคือการทำงานอะไรเงี้ยอย่างแต่งหน้าทาปากเงี้ยไม่เคยสอนเลยแต่ว่าเอ้ยทำไมเห็นอุปกรณ์เลยแล้วแบบ
เล่นเลยได้เลย
ทำเองเห็นลิปสติกทาปากอย่างเงี้ยซึ่งเราแบบไม่ ไม่ไม่เคยสอน
อืม
แม่คะเวลาเห็นแบบรอยยิ้มยิ้มธุรกิจลูกเราอะค่ะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็บางทีก็หมั่นไส้นิดนึง <laughs> ก็แอบแบบว่า
รอยยิ้มแบบไม่เมื่อยอ่ะ
เออดูดูดู
ตอน
เออ
ใช
ที่ออกงานกับครอบครัวก็คือก็
่
นั่ง
ใช่
คือเกลเกลเก็บ
นิ่งอยู่คนเดียว
ใช่ก็ตลกอ่ะก็ตลกเขาอ่ะแต่มันก็เป็น
หมด
moment ที่
อืม
เรารู้แหละว่าก็จะแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพอเขาโตกว่านี้อีกหน่อยมันก็
ก็จะรู้เรื่อง
เขาก็จะใช่ก็จะเป็นอีกแบบแล้วมันก็จะไม่ได้แบบไร้เดียงสาแบบนี้แล้วไงอืม
อ่ะขอขอย้อนกลับไปที่เรื่องของน้องย่านิดนึงแล้วกันแต่คนบอกว่าแบบดูแบบ
ค่ะ
มีความเป็นแม่
มีความเป็นแม่เริ่มเริ่มมาเราเห็นไหม ตัวย่า
ได้อยู่ได้ได้ ได้อ่ะ คือจริงๆอ่ะเห็นเขาตั้งแต่สมัยที่สายพิพาแล้วเขาเป็นคนชอบเด็กน้องย่าค่ะเป็นคนชอบเด็กซึ่งเราอะนับถือเพราะเราเป็นคนที่ nature เราอ่ะเราอ่ะไม่ได้ชอบเด็กแต่ว่าพอเรามาเป็นแม่มันก็เรื่องบทบาทความเป็นแม่มันก็ทำให้เราเป็นแบบนี้เลยแต่ว่า อย่างน้องย่านี่ก็คือ เห็นเลยอ่ะว่าว่าว่าชอบเด็ก ถ้ามีลูกก็คงสนุก
มีเชียร์เขาไหม
ก็ไม่ได้ไม่ได้ถึงกับเชียร์ค่ะแต่ว่า คือเป็นให้เป็นการตัดสินใจของเขาแหละไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้เชียร์ไม่ได้ pressure อะไรอย่างเงี้ยเพราะเราอะผ่านจุดนั้นมาเออเราผ่านจุดนั้นมาเราก็บางทีเราก็ แอบกดดันเวลาคนแบบเออคนมาบิวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แบบบิวบิว แต่เห็นแววเขาเลยว่าเขามาแล้ว
ค่ะก็แต่เขาได้แล้วก็จริงๆด้วยอายุเขาก็ยังไม่ได้น่าเป็นห่วงนึกออกไหมคะก็ยังแบบ ได้แต่ว่ามียิ่งเร็วก็ยิ่งดีนะคะ
จริง
ไม่ได้กดดัน
เรามีเรามีแซวเขาไหมอะว่า
เออ
รีบตามมานะ
มีนะมีได้แล้วนะอะไร
ไม่ไม่ไม่ได้แซวขนาดนั้นค่ะแต่ก็ดูออกแหละว่าเออว่าชอบเด็กรักเด็กอืมค่ะ ถ้ามีก็น่ารักอยู่แล้วว่าเพราะแบบหัวเชื้อเขาดีมาก
ไม่เพราะเขาบอกว่าเขาอยากมีให้น่ารักแบบน้องเก
น้องแบบ
ล
โอ้โหรู้แบบ นะหัวเชื้อดีมาก คือแบบว่า ค่ะ
โอเค
โอเคค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
พี่อะไรเจอพี่อะไร
แม่ขออนุญาตนะครับตรงนี้